สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาและเพื่อนโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ วันนี้นะคะ วันนี้กับการรันใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะคะ เบิ่งเวที อันนี้คือเสร็จยังพี่แม็ก
ยัง
เหลืออะไร เหลือฉากข้างเหรอ
ใช่ฉากเยอะ
เออเนาะ โอ้งามหลายวะ
มีหมดเลยครับ
อันนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จด้วยนะพ่อพ่อแม่ ขนาดยังไม่เสร็จคืองามแท้วะ ว้า พ่อ สวัสดีจ้ะอ้าวไม่เห็น
ฮัลโหล แดนเซอร์ลูก เดี๋ยวประมาณอีก สิบนาทีเดี๋ยวเดินไปแจกชุดนะ ใครที่ยังไม่มาก็เรียกเพื่อนด้วย
หนูพาไปไปพาไปเบิ่งหลังหาด ว่างามงาม
ฟ้ากระเด็น เพราะการใช้แบบผักกระเด็นแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้ะ
หันหันไปเห็นหน้านักดนตรี
มิกนะคะ มิก
หน้าดนตรีนี่คือแบบ
นี่นะคะพ่อแม่สนามแบบกว้างขวาง
มันไหลมารวมกันจริงๆเลย
บอเละบอหยางเด้อค่ะ
ใจ
ตลกไปถ่ายคลิปกัน โอ้ยถ่ายพ็อปไม่ได้อีกว่ะ ลืมไปว่าถ่ายพ็อปไม่ได้ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดตัวนะคะ เราก็ยังให้เห็นไม่ได้นะคะ โอ้ดวงดาว แห่งรัก
ไปถ่ายคลิปแล้วก็ย่างกลับ
ยังสวยไม่ตอนแรกว่าจะไปหลังเวทีแล้วมันถ่ายพ็อปไม่ได้ไง
คิดว่าสิไป
เราก็ยังไม่ได้ถ่ายไง
ได้แล้วเฮดเดสตัวนี้อ่ะ
ฉันสวยงาม
สี่ห้า บอส เอเดสสี่ห้าไหมบีมไหม
โอ้ยขี้ดื้อมากแล้วนี่ ขี้ดื้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ เออ <laughs> อายได้พ่อ
ด้วยหลังลูก นั่นๆ หมูไอ้ผู้ใดก็ได้
ไปนั่งน้ำเนี่ย
นั่ง
เออ เจ้าต้องไปทำงานพี่แม็ก
อย่ามา
เจ้าต้องไปทำงานตอนเนี้ย เออ คือห่วง
กินข้าวกันแล้วติแล้วยังกิน
จ้า โอ้ยท่านไหนมีอยู่พ่อบ่มีคนสนับสนุนรอผู้สนับสนุนอยู่นี่
มาจ้า
เด้ ตอนนี้พ่อพ่อเพิ่นถามหาเสือนะคะ อยู่ที่เรามีพ่อพ่อแม่เพิ่นเอาเสือมาให้แจกนะคะ
ไอ้ได้อยู่อยู่ตอนนี้สามตัว
ตัวไหนของหนูเหรอหรืออะไร อย่าว่าแต่เป็นไปอยู่ที่เจ้า
ไม่รู้
เอาไปอยู่ที่เจ้าเขาแท้คนละตัวเนาะ นู่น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  ใส่ปะไม่พูดเดี๋ยวใส่เสือหนูบอกว่า น้ำมองหากัน คุณอาจารย์นักดนตรีนะคะ มีเต็นท์พร้อม เต็นท์ใหม่ด้วยนี่ว่ะ เต็นท์ใหม่ กันฝนตกนะคะป๊าดผีเสียผีเสีย ความจริงจอนี่ยังใส่ไว้แล้วเนี่ยพ่อแม่จออีกอยู่ฝั่งนี้อีกอันนึงนี่ตรงนี้ จอ จอเบิดเลย แล้วก็อีใส่ ฉาก ฉากนี่ก็ทันได้เบิดนะคะ ฉาก นางพิณก็ทันได้แล้ว ยังมีฉากอีก ยังบ่เบิดนะคะ อุปกรณ์ฉากเรานี่คือหลายแท้ โอ้ดวงดาวแห่งรัก ฉันสวยงาม อร่อยปะ
อืม
แซ่บปะ
แบบ วิเล็บ
มื้อนี้ มื้อนี้เขาคือว่า
ยี นว่ะ
โอ๊ย
ดี
วันนี้ทำไมวันนี้เขาคือบอกว่าไม่ให้แต่งหน้า อันนี้คือแต่งพร้อมขึ้นเวทีเลยเลย
ติดของตาในใดเลย
เออฝ่าวเลย
เย็ดว่ะเล็บว่ะเฮ้ย วิบ่มีเลย
เวลาฟ้อนงามดีนะเล็บ เอ้ามันคืองามแท้เพราะว่าแม่นเฮ็ดเล็บมา อาจสิเห็นแล้วล่ะเพราะหนูโซ่ไปได้ไหลแล้วนะ เอาเวลาปกติบ่มักเฮ็ดดอกค่ะ แต่หากนี่ล่ะใกล้เปิดฤดูกาลนะ เวลาฟ้อนมันจะงามนะคะ เลยเออเฮ็ดไว้ก่อน
ตะกี้จมหนองว่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ฮะ
ตะกี้จมหนองว่าเฮ็ดเฮ็ด
มันบ่งามเนาะของสูนั่น
เออสีแดงมันยาก
มันตลก
แต่ว่าที่จริงมาติดเพราะตุ้ย
พอ
เฮ้ย
ทำเป็นบ่เห็นกันเนาะ
เย้ทำเป็นไม่ได้ยินว่ะ
ทำเป็นไม่ได้ยินน่ะ เฮ้ย พอดีจ้ะ จ้าจ้า <laughs> คือเรียนแบบยังยังยังอยู่
เออ จะรีบก็ไม่รีบ
เออ ให้ครูมา
คูมาคูมาคูมา
ครูมา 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 ครูมา
ฮัลโหล รถชุดบอก เอาเออเอาไปหลังเวทีเลย
เป็นการนำทาย
คอสตูมเราอยู่เนาะ เอาดอกบัวเสียบใส่ฐานโฟมให้หน่อยครับ
ไปหาพ่อหน่อยก่อน
เดี๋ยวเดินไปครับเอง
เอ้ยหลังหนูคือเปียกว่ะ ชุดหนูมันเปียก เอ้ย เก้าอี้หนูเปียก
อุปกรณ์เยอะนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โค้ดโค้ด
อะไรนะพ่อ
ติดลงเลย
อะไร
ไหน อะไรยังไงเพลงนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ดวงดาวมื้อนี้ก็ร้านใหญ่นะคะพ่อแม่ก็ใส่ชุดใส่หยังเนาะ ฉันสวยงามตา
แดนเซอร์เรามากันทุกคนยังลูก
แต่ฉันภาวนา
ตามกันนะอีกสิบนาทีเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะแจกชุดห้ามเอาให้กัน
ขอ ให้ดาว เสียงสุดยอดทีเดียว เครื่องเสียงของเนี่ยค่ะชอช้างมิวสิกนะคะชอช้างมิวสิกชัยภูมินะคะบ้านหนูเอง เครื่องสองฝั่ง วันนี้เขาเจ้ากำลังประกอบฉากท่านได้แล้วอยู่ บ่บ่คือขนออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เมื่อวานนี้บ่รู้ว่าตั้งแล้วยามใดนะคะ
เอาสามเส้นอ่ะ
โอ้ยเป็นดา
มอน
เบิ่งผู้สาวแดนเซอร์ของเรา
ถ้าตีขนาดนี้แล้วตีสักเพลงนะ
วะวะ
พ่อหน่อยแซวนักดนตรี
แค่ว่าไงวะ
บัก แซวว่าคันจะตีบ่อยขนาดนี้ตีสักเป็นเพลงเถอะพะนะ <laughs> สงสัยพ่อทนไม่ไหวนะคะ พ่อหน่อยทนไม่ไหว ต้องได้หัวข้อละ พ่อหน่อยถึงกับทนไม่ไหว กับอาจารย์นักดนตรีว่างี้โอ้หัวข้อดีแท้
หัวคอแบบโคตรดี
เออหัวข้อแบบของ อันอยู่ฟังพูนก็เป็นพ่อกันชัยพ่อหน่อยนะคะ แล้วก็พี่วัดพี่นาโนนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อโจมาหรือเปล่าอาสิมาอยู่จากเขานะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เด้อพ่อแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดคลิปนะคะรอชมคลิปไปเรื่อยๆเด้อค่ะพ่อแม่คันท้ายใดเด้อมื้อนี้หนูว่าไหนคลิปนี้ไหนเป็นคลิปเดียวล่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ